มื้อนี้ฝนตกค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกจักสิกินหยัง ไปได้ยอดฟักทองมา บ้านทางนี้เพิ่นเอิ้นยอดฟักแม้วเนาะค่ะเนาะ ฟักแก้วบ่ได้ เพิ่นเอิ้นยอดฟักแก้ว มื้อนี้จิคั่วฟักแก้วใส่หมูสับให้กินเด้อค่ะพี่น้อง เป็นเมนูเมืองๆ เพิ่นนี่ล่ะค่ะ อันดับแรกก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง เอาตั้งกระทะเลยค่ะ เนี่ย มีหมูสับหน่อยหนึ่ง มีพริกหั่นซอยค่ะ มีหอมทุบ ต้นไอ้หอมทุบ กระเทียมทุบเด้อค่ะ แล้วก็หั่นฝอยคือจั่งเฮาหั่นหมากถั่วที่กับขนมเส้นเนี่ยพี่น้อง ตั้งกระทะ โอ้ย น้ำมันก็เบิดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกับข้าวหลายก็ได้ คือสิได้ไปซื้อมาอยู่ดอก เอาใส่เข้าไปค่ะ เครื่องที่เฮามีนะคะ ผัดหมูให้มันสุกค่ะ ผัดหมูสับเนี่ยค่ะ ให้มันสุก เฮาจะเป็นหมูชิ้นก็ได้ เป็นไข่ก็ได้เด้อพี่น้อง อันเนี้ยก็ใส่น้ำมันหอยค่ะ ครึ่งทัพพีค่ะ ซอสซีอิ๊ว ซีอิ๊วบ่ต้อง ซอสฝาเขียว แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ อย่างละครึ่งคือกัน อย่างละท่อกันค่ะ น้ำตาลทรายแดงก็ 1 ช้อนชาน้อยๆ นะคะ เอาใส่เข้าไปแล้วก็ผัด คั่วใส่เข้ากันนะ เพิ่นเอิ้นเมนูคั่วหมูใส่ยอดฟักแก้วนะคะเนี่ย คั่วหมูใส่ยอดฟักแก้ว ซั่นแซ่บแซ่บพี่น้อง มันแซ่บเด้อล่ะค่ะ กว่าสิได้เอามาเฮ็ดให้กินเนี่ย ไปกินนำเพิ่นแล้วมันแซ่บซะเด้ เติมน้ำจักหน่อยเด้อพี่น้อง บ่ให้มันแห้งค่ะ กินกับข้าวเจ้านี่ เบ้ย แต่จันแซ่บอะพี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่ค่ะ เนี่ย อันเลยได้ขอสูตรเพิ่นมา โอ้ มันเป็นอาหารพื้นเมือง เพิ่นเอิ้นยอดบักอึบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ เพิ่นเอิ้นยอดฟักแก้วอะนะ ก็เลยได้เอิ้นแกงคั่วฟักแก้ว แกงคั่วยอดฟักแก้วใส่หมูสับ บ้านเฮาก็สิว่าผัดหมากอึ ผัดยอดหมากอึใส่หมูสับซะแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่จ้า บ้านเฮาอะ เอิ้นยอดหมากอึซะแล้ว มันพื้นเพไผมันค่ะ การสับแต่ละอย่างมันก็บ่คือกันเนาะค่ะเนาะ น้ำตาลทรายแดงเด้อค่ะพี่น้อง แทนผงชูรสค่ะ หาผู้ใดมักผงนัวก็นำเข้าไปโลดค่ะ จังหวะเนี่ยแซ่บคือกันค่ะ แต่ว่าสูตรเพิ่นมานะ เพิ่นบอกให้ใส่รสดีนำว่านะ แต่ว่าเฮาก็บ่มีมื้อเนี่ย เฮาก็เลยบ่ใส่ ปกติเฮาก็บ่มีอยู่แล้ว เฮาก็เลยมีแต่นี่ล่ะค่ะ เอาซิมเบิ่งดูพี่น้อง มันแซ่บบ่ ว่ามันแซ่บอยู่ดอก หอมห่วยๆ อุ้ย แซ่บคักอะพี่น้องค่ะ แซ่บแซ่บ มันหวานเนาะ หาแซ่บอะพี่น้องเอ้ย ยอดบักอึนี่ ลอกออกแหน่เด้อล่ะ ลอกอันนั้นออกมันนำแหน่ ลอกหย่อมยุ่งหย่อมใยมันออกนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่าบ่เอาออก แล้วก็มาหั่นคือจั่งเฮาหั่นหมากถั่วนี่ล่ะพี่น้อง หั่นจุบๆๆๆๆ คือจั่งเฮาหั่นหอมเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ กินเข้าท่าพี่น้อง ไปกินนำเพิ่นแล้วซั้นเด้ เพิ่นบอกมา หาแซ่บ เดี๋ยวมาเฮ็ดกินก่อนซั้นดอก เอามาเฮ็ดกินเนี่ย พู้นล่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แซ่บหลาย มาแม่ กินเบิดออดหลอดแล้วเนี่ย พ่อบ้านเพิ่นมักอาหารรสแบบเนี้ยค่ะ เพิ่นมักมัก เดี๋ยวเฮ็ด จ้า มา มาพี่น้องมา ข้าวเหนียวตักฮ้อนๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวเจ้าตักมาฮ้อนๆ โลดจ้า มากินนำกันนี่มาจ้า มาเด้อ ขอบคุณหลายๆ